โรงเรียนขโมยอะไรไปจากเรา
โอกาสที่ได้ค้นหาตัวเอง
เป้าหมายที่มากกว่าแค่เกรดท้ายเทอม
ศักดิ์ศรีความเป็นคน
เวลาที่เสียไปกับกิจกรรมไร้สาระ
เงินที่เสียไปมากกว่าค่าเทอม
ความฝันที่มากกว่าแค่เป็นหมอ
ชีวิตที่มากกว่าแค่ท่องหนังสือสอบ
กิจกรรมที่ไม่ได้แค่ทำเพื่อจดบันทึก
ประสบการณ์ที่ได้ลองผิดถูก
ความรู้ทันคนที่โกง
โรงเรียนขโมยอะไรไปจากคุณ
อิสรภาพ
ความหวัง
ความฝัน
จินตนาการ
ประสบการณ์
อนาคต
เงิน
เวลา
ตัวตน
โรงเรียน
ขโมย
อะไร
ไปจาก
คุณ